คุณหนูไฮโซยอดอัจฉริยะตอนที่สองร้อยห้าสิบเจ็ดศาสตราจารย์มหาวิทยาลัยตี้ตูออกโรงคุณคู่ควรเหรอ เถิงอวินเมิ่งกลับกังวลยิ่งกว่าเดิม โจทย์ข้อนี้ยากมาก เธอเองก็เพิ่งอ่านโจทย์เสร็จสมองเพิ่งพอจับทางได้แต่ยังไม่เรียบเรียงออกมา อิ๋งจื่อจินถูกเรียกขึ้นไปแบบนี้จะแก้โจทย์ได้เหรอ อาจารย์เมิ่งยื่นปากกาเคมีให้อย่าเขียนแต่คำตอบเขียนวิธีคิดพร้อมอธิบายไปด้วย พอเริ่มไลฟ์ก็มีข้อความเลื่อนปรากฏขึ้นมากมาย นี่ก็คือนักเรียนศิลปินคนนั้นใช่ไหม หน้าตาสวยมากเข้าวงการบันเทิงได้เลยนะเป็นดาวค้างฟ้าชัวร์ ในที่สุดก็ได้เห็นหน้านักเรียนศิลปินคนนี้แล้วฉันจะรอดูว่าเธอเก่งจริงหรือเปล่ามีสิทธิ์อะไรได้โควต้าทะลุเข้ารอบสุดท้ายของ ไอ เอส ซี ซิวเหยียนเอามือเสยผมมองไปที่กระดานดำในสายตาของเธออย่างมากอิ๋งจื่อจินมีความรู้แค่ระดับเดียวกับเธอถึงขนาดที่อาจสู้เธอไม่ได้ด้วยซ้ำ เธอก็อยากรอดูเหมือนกันว่าอิ๋งจื่อจินจะแก้โจทย์ได้หรือเปล่า นักเรียนหญิงที่อยู่ข้างซิวเหยียนแสยะยิ้มไม่มีเถิงอวินเมิ่งกับเฟิงเย่ช่วย เธอจะแก้โจทย์ข้อนี้ยังไง ถ้าแก้โจทย์ข้อนี้ไม่ได้ก็ไม่คู่ควรเข้ารอบตัดสิน โจทย์ข้อนี้ง่ายมาก อิ๋งจื่อจินหยิบปากกาเคมีพูดอย่างใจเย็นก่อนอื่นให้เราลากเส้นจากจุดนี้ขึ้นมาก่อน จากนั้นก็ใช้สูตรนี้ เธอเขียนไปด้วยอธิบายไปด้วย ไม่เร็วเกินไปแนวทางก็ชัดเจน สีหน้าของนักเรียนคนอื่นๆก็เริ่มจริงจังขึ้นมา เถิงอวินเมิ่งอ้าปากค้างวิธีแก้โจทย์ของอิ๋งจื่อจินไม่เหมือนเธอเลยสักนิดสั้นลงไปอย่างน้อยๆก็หกขั้นตอนเรื่องเวลาสำคัญมากในการแข่งขันลดไปหนึ่งขั้นก็สามารถทำโจทย์ได้มากขึ้น อาจารย์เมิ่งมองวิธีทำแต่ละบรรทัดรู้สึกเหมือนถูกตบที่หน้าแสบร้อนไปหมด โจทย์ข้อนี้เธอเอามาจากมหาวิทยาลัยตี้ตูเธอก็ย่อมทำแล้วแต่กลับนึกไม่ถึงว่าโจทย์ข้อนี้ยังแก้แบบนี้ได้ด้วยนักเรียนมัธยมปลายมีความรู้มากกว่าเธออีกเหรอและแล้วอิ๋งจื่อจินก็เขียนตัวเลขสุดท้ายเสร็จในเวลานี้อธิบายจบแล้วค่ะ อาจารย์เมิ่งตัวแข็งรู้สึกจนตรอกอย่างบอกไม่ถูกไม่กล้าสบตาอิ๋งจื่อจินโดยตรงใช่ถูกต้อง อิ๋งจื่อจินเช็ดมือเดินกลับที่นั่ง ช่างกล้องรู้จังหวะจับภาพ จึงซูมเข้าไปใกล้แล้วขึ้นข้อความให้เธอ ภาพบนหน้าจอเป็นเด็กสาวที่ขนตางอนยาวผิวเนียนขาวละเอียดจนมองไม่เห็นรูขุมขน ความงามทะลุจออย่างแท้จริง ข้อความเลื่อนเด้งขึ้นมารัวๆโอ้โหโคตรสวย หายใจไม่ออกแล้วฉันจะตายแล้ว สืบมาแล้วโจทย์ข้อนี้ดัดแปลงมาจากโจทย์ของการแข่งขันคณิตศาสตร์ระดับโลกเมื่อปีที่แล้วแต่ยากกว่าโจทย์ข้อนั้นมาก อื้อหือนักเรียนศิลปินเก่งขนาดนี้เลยเหรือวาดรูปเก่งคิดเลขก็เก่งอัจฉริยะ เอาละละไม่เห็นเหรือว่าก่อนหน้านี้ถึงอวินเมิ่งกระซิบบอกเธอฉันว่าคงบอกวิธีทำโจทย์ข้อนี้น่าแหละหรือไม่ก็จงใจเตรียมกันไว้เพื่อออกรายการพวกเธอคาดหวังเหรือว่านักเรียนศิลปินจะแก้โจทย์แข่งขันคณิตศาสตร์ระดับโลกได้ อิจฉาสินะเธอก็แค่อิจฉาที่น้องเขาสวยกว่าเธอแถมยังฉลาดกว่าด้วย รอยยิ้มของซิวเหยียนค่อยๆหายไปในที่สุดสีหน้าก็จริงจังขึ้น เธอก้มมองโทรศัพท์มือถือ บนหน้าจอเป็นหน้าต่างสนทนาของ WeChat คุณหนูใหญ่ครับอิ๋งจื่อจินที่คุณหนูใหญ่ให้สืบเธอมาจากโรงเรียนมัธยมชิงจื้อตอนนี้อยู่ม หก ห้องสิบเก้าเป็นเพื่อนสนิทกับคุณหนูซิววีทั้งสองคนสนิทกันมากครับ และก็เป็นเพราะเธอคุณหนูซิววีถึงไม่ค่อยเที่ยวกลางคืนแล้วครับไปโรงเรียนทุกวัน เธอวาดภาพเก่งเขียนอักษรพู่กันเป็นจริงๆครับแต่ก็เทียบกับคุณหนูใหญ่ไม่ได้ พอเห็นชื่อซิววีแววตาของซิวเหยียนก็วูบไหวค่อยๆเย็นชาลง เธอหันไปมองอิ๋งจื่อจินในใจเริ่มมีความขุ่นเคือง หลังจากที่ซิวเหยียนลบประวัติสนทนานี้ทิ้งก็ส่งข้อความหาผู้จัดการส่วนตัว พี่เฉินช่วยบอกพวกแฟนคลับของฉันหน่อยว่าคืนนี้ฉันจะไลฟ์ การถ่ายทอดสดดำเนินไปเพียงสองชั่วโมงหลักๆคือเริ่มประชาสัมพันธ์ก่อน อีกหนึ่งเดือนต่อจากนี้ช่างกล้องก็จะตามถ่ายไปเรื่อยๆแล้วส่งไปให้ทางสถานีโทรทัศน์กลางตัดต่อ พอจบการติวเถิงอวินเมิ่งก็กรีดร้องโผเข้ากอดอิ๋งจื่อจินจื่อจินสุดยอดไปเลย เธอคิดได้ยังไง ไม่ได้คิดอิ๋งจื่อจินครุ่นคิดก็แค่มองผ่านๆเถิงอวินเมิ่ง เฟิงเย่ อยู่ๆพวกเขาก็ตระหนักได้ถึงปัญหาใหญ่ พวกเขาตั้งใจว่าจะช่วยติวให้นักเรียนอิ๋งจื่อจินแท้จริงแล้วอิ๋งจื่อจินต่างหากที่เป็นเทพไม่เปิดเผยตัว เถิงอวินเมิ่งมองตามหลังอิ๋งจื่อจินพลางพูดพึมพำเฟิงเย่พวกเราต้องกอดขาไว้แน่นๆเลยนะ เฟิงเย่พยายามหยิกตัวเองผ่อนลมหายใจออกมาโชคดีที่ไม่ใช่ความฝัน นอกห้องเรียนใหญ่ อาจารย์เมิ่งยังไม่ไปไหน พอเห็นอิ๋งจื่อจินออกมาก็เรียกด้วยน้ำเสียงเย็นชาอิ๋งจื่อจิน เท้าของอิ๋งจื่อจินชะงักเล็กน้อย แต่ไม่ได้หยุดเดิน อย่าคิดว่าทำโจทย์ได้ข้อเดียวก็หลงระเริงได้แล้วนะอาจารย์เมิ่งทำสีหน้ารังเกียจพูดประชด ไอ เอส ซี แข่งขันความรู้หลายด้าน ผลการเรียนเธอไม่มั่นคงขนาดนั้นต่อไปต้องตั้งใจติวหน่อยอย่าเป็นตัวถ่วงของเถิงอวินเมิ่งกับเฟิงเย่ล่ะ อิ๋งจื่อจินถึงหันมา เธอยังไม่ทันพูดก็ได้ยินเสียงสดใสดังมาจากด้านข้าง ผมได้ยินอะไรเข้าครับเนี่ยเจ้าของเสียงก็คือจัวหลีเขามองอาจารย์เมิ่ง อาจารย์เมิ่งดูเหมือนอาจารย์จะไม่พอใจในตัวนักเรียนอิ๋งจื่อจินมากเลยนะครับ อาจารย์เมิ่งสีหน้าเปลี่ยนกระอักกระอ่วนศาสตราจารย์จัวหลี เธอนึกไม่ถึงว่าจัวหลีจะมาได้ยินเข้า ผมบอกอาจารย์เมิ่งแบบนี้แล้วกันจัวหลียิ้มพูดแดกดันอาจารย์เมิ่งไม่ได้รับหนังสือเชิญจากมหาวิทยาลัยตี้ตูให้ไปเป็นอาจารย์ แต่นักเรียนอิงได้แต่ว่าเธอก็ไม่สนใจ คุณมีสิทธิ์อะไรไม่พอใจในตัวเธอเหรอครับคู่ควรเหรอ จัวหลีเป็นผู้ชายที่ตรงไปตรงมาไม่เคยมีปัญหากับใคร แต่ถ้าจะเอาเรื่องใครก็ด่าจนถึงขั้นร้องไห้ได้เลยทีเดียวอาจารย์เมิ่งอายุเกือบสี่สิบแล้วได้ยินแบบนี้ก็รับไม่ได้สีหน้าของเธอซีดลงเล็กน้อยศาสตราจารย์จั่วคะ ล้อเล่นอะไรกัน นักเรียนมัธยมปลายจะได้หนังสือเชิญไปเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยตี้ตูได้ยังไง พูดออกไปก็ไม่มีใครเชื่อ ผมไม่ได้ล้อเล่น จัวหลีขี้เกียจสนใจเธอ ถ้าคุณไม่เชื่องั้นก็ไปที่ห้องทำงานของผมตอนนี้เลยหนังสือเชิญยังอยู่ในลิ้นชักโต๊ะผมไปไหมครับ ไม่ไม่ล่ะค่ะ อาจารย์เมิ่งถอยหลังไปหลายก้าวรีบเดินหนีไปอย่างรวดเร็ว ทำเป็นอวดดี จัวหลีทำเสียงเฮ่อหันไปพูดด้วยสีหน้าจริงจัง นักเรียนอิงยาสระผมปลูกผมของเธอน่า พวกศาสตราจารย์ในคณะอยากสั่งรวมกันทีเดียวช่วยลดให้อีกหน่อยได้ไหม ตอนเย็นไม่มีกิจกรรมติวพวกนักเรียนบางคนก็อ่านหนังสือบางคนก็พักผ่อน ซิวเหยียนนั่งอยู่ในห้องรับแขกของหอพักเปิดคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กแล้วไลฟ์ เธอมาร่วมติวไม่ใช่เพื่อลงแข่งรอบสุดท้ายของ ไอ เอส ซี แค่อย่างเดียวแต่ยังเพื่อเพิ่มความนิยมในตัวเองอีกด้วย ดาราคนอื่นไม่กล้าสร้างภาพลักษณ์เด็กเรียนแต่เธอกล้าเธอมีความสามารถนี้ จริงสิแนะนำให้ทุกคนรู้จักเพื่อนร่วมหอพักของฉันดีกว่าค่ะซีวาวีถือคอมพิวเตอร์แล้วยืนขึ้นไปเคาะประตูห้องของเถิงอวินเมิง ประตูถูกเปิดออกอย่างรวดเร็ว ตรงโซฟาที่อยู่ด้านใน นอกจากเถิงอวินเมิ่งแล้วยังมีอิ๋งจือจินอีกคน เถิงอวินเมิ่งไม่อยากต้อนรับซิวเหยียนแม้แต่น้อยแต่เธอตาไวเห็นซิวเหยียนกำลังไลฟ์สดอยู่เลยต้องข่มอารมณ์ไว้เพื่อนซิวมีธุระอะไรเหรอคะ อยากให้โบนัสพวกแฟนคลับหน่อยซิวเหยียนเดินเข้าไปในห้องอย่างไม่เกรงใจอิ๋งจือจินก็อยู่ด้วยงั้นเดี๋ยวฉันไม่ต้องไปทางนั้นแล้ว เธอพูดกับกล้องนี่ก็คือเพื่อนสาวหน้าตาดีที่ฉันบอกทุกคนค่ะดูสิคะสวยกว่าฉันอีกใช่ไหม ข้อความเลื่อนบนหน้าจอมีแต่คำชม ไม่นะนะเบบีเหยียนสวยที่สุด ไม่มีใครสวยไปกว่าเบบีเหยียนของฉันอีกแล้ว อิ๋งจือจินไม่หันไปกำลังดูโทรทัศน์ซิวเหยียนหันกล้องมาทางเธอแต่ท่าทางไม่สนใจของเธอทำให้แฟนคลับของซิวเหยียนไม่พอใจ ยิงขนาดนี้เลยเหรอไม่สนใจแม้แต่เบบีเหยียนอวดดีจังเนอะ จริงสิได้ยินว่าจือจินเป็นศิลปินเขียนภาพเขียนอักษรก็เก่งซิวเหยียนยิ้มพอดีเลย ฉันก็พอมีผลงานด้านนี้อยู่บ้าง พวกเรามาแลกเปลี่ยนความรู้กันดีไหม ต่อให้เถิงอวินเมิ่งจะอดทนก็แทบทนไม่ไหวแล้ว แต่แฟนคลับของซิวเหยียนประสาทแดกกันทั้งนั้นถ้าเธอโวยวายออกไปมีหวังเดินเดิน อยู่ข้างนอกได้โดนสาดน้ำร้อนใส่ อิ๋งจือจินยังคงกำลังดูละครน้ำเน่าตอนสองทุ่มพอได้ยินแบบนั้นก็ตอบส่งเดชงั้นงั้นแหละ จะงั้นงั้นได้ยังไงซิวเหยียนส่ายหน้าเธอเป็นศิลปินภาพเขียนอักษรจะต้องเจ๋งมากแน่ ฉันเอาพู่กันกับกระดาษมาด้วย เอาให้เธอใช้ได้นะ อิ๋งจือจินหันมาพูดต่ออย่างช้าๆงั้นงั้นแต่ถ้าเทียบกับเธอก็ดีกว่า รอยยิ้มของซิวเหยียนชะงัก พวกแฟนคลับในไลฟ์สดโมโหยิ่งกว่าเดิม เบบีเหยียนเป็นถึงลูกศิษย์ของรองประธานสมาคมศิลปะอักษรพู่กันแห่งประเทศจีนเธอเขียนได้ดีกว่าเบบีเหยียนอีกเหรอ เบบีเหยียนบอกให้นางเขียนพวกเราจะรอดูว่านางจะเขียนออกมาเป็นแบบไหน คุณหนูไฮโซยอดอัจฉริยะตอนที่สองร้อยห้าสิบแปดหาเงินเก่งมู่เฉินโจคนเย็นชา ฝีมืองั้นๆยังจะบอกว่าดีกว่าเบบีเหยียนคงไม่รู้สินะว่าเบบีเหยียนมีนิทรรศการภาพเขียนอักษรของตัวเองตั้งหลายครั้งแล้ว พูดตามตรงหน้าตาก็ดีอยู่หรอกนะแต่อวดดีไม่เห็นหัวใครเลยเบบีเหยียนเอาผลงานตบหน้านางเลย ถึงแม้ซิวเหยียนจะเข้าวงการบันเทิงแล้วแต่เธอเป็นคุณหนูใหญ่ของตระกูลซิวย่อมเก่งศิลปะในทุกด้าน แต่ถึงขั้นจัดนิทรรศการภาพเขียนอักษรได้ ฝีมือของซิวเหยียนก็ถือว่าสุดยอดมาก โดยเฉพาะก่อนหน้านี้ภาพเขียนอักษรของเธอได้ถูกรองประธานสมาคมศิลปะอักษรพู่กันแห่งประเทศจีนส่งไปประกวดที่นิทรรศการภาพเขียนระดับนานาชาติด้วยตัวเอง พวกแฟนคลับต่างก็รู้ว่าสมาคมศิลปะอักษรพู่กันแห่งประเทศจีนหมายถึงอะไร ปรมาจารย์ภาพเขียนอักษรทั้งหมดของประเทศจีนต่างอยู่ในสมาคมนี้ และปรมาจารย์เหล่านี้ไม่มีทางรับลูกศิษย์ได้ง่ายๆถึงแม้จะเพราะตระกูลซิลด้วยสาเหตุหนึ่งแต่ตัวซิวเหยียนเองก็มีฝีมือมากเช่นกัน อิ๋งจื่อจินดูฉากกระโดดตึกความจำเสื่อมเสร็จในที่สุดก็ยอมละสายตามามองซิวเหยียนฉันเขียนอักษรหนึ่งตัวราคาค่อนข้างแพง ซิวเหยียนหุบยิ้มเพื่อนอิงหมายความว่าไงเหรอ บทสนทนาของทั้งสองคนเข้าไปในไลฟ์สดอย่างชัดเจน มีเครื่องหมายคำถามเด้งขึ้นมา นางรู้ว่าเบบีเหยียนเป็นคุณหนูใหญ่ตระกูลซิลก็เลยจงใจไถเงินเหรอ อะไรคือภาพอักษรของนางค่อนข้างแพง รู้หรือเปล่าว่าเบียนเบียนเขียนตัวเดียวขายได้สองแสนเลยนะของเธอจะแพงได้สักแค่ไหนกันเชียว เบบีเหยียนรับปากเลยถ้านางแพ้นางต้องซื้อภาพของเบบีเหยียน ซิวเหยียนเหลือบอ่านข้อความเลื่อนในไลฟ์สดครุ่นคิดเล็กน้อยแล้วยิ้มพลางพูด งั้นได้ พวกเราสองคนถ้าใครชนะจะต้องซื้อภาพของอีกฝ่าย พอได้ยินแบบนี้อิ๋งจื่อจินก็หาวออกมาสีหน้าเหมือนไม่ใส่ใจงั้นก็เอาสิ ซิวเหยียนโทรให้คนช่วยเอาพู่กันกระดาษน้ำหมึกจานฝนหมึกมาให้ เพื่อนอิงนี่เป็นเว็บไซต์ที่สมาคมศิลปะอักษรพู่กันแห่งประเทศจีนจัดทำขึ้นซิวเหยียนเปิดหน้าเว็บไซต์พอพวกเราอัปโหลดภาพเขียนอักษรพู่กันขึ้นไป มันก็จะประเมินคะแนนออกมา โดยทั่วไปถ้าถึงเก้าสิบคะแนนก็จะสามารถขายได้ถึง ห้าแสน ขณะพูดซิวเหยียนก็หยิบพู่กันขึ้นมาเพื่อนอิงอยากใช้อันไหน เอาขนหมาป่าหรือขนแพะดี อิ๋งจื่อจินกวาดตามองแล้วหยิบขึ้นมาหนึ่งอันอันไหนก็ได้ มือของซิวเหยียนที่ถือพู่กันถึงกับชะงักเธอยิ้มอีกครั้งดูท่าเพื่อนอิงจะเก่งมากเลยนะ เก่งอะไรล่ะคนที่เริ่มเรียนพื้นฐานยังรู้ว่าภาพเขียนอักษรที่ต่างกันจะใช้พู่กันต่างชนิดกันยังจะอันไหนก็ได้อีกเหรอ ไม่เคยเรียนเขียนภาพอักษรมาก่อนใช่ไหมเดิมทีเป็นศิลปินมาเข้าร่วม ไอ เอส ซี ตอนนี้เห็นทีแม้แต่เป็นศิลปินก็ไม่ไหวหรือเปล่า ซิวเหยียนกางกระดาษออกให้เรียบแต่น้ำหมึกจนพอใจแล้วเริ่มเขียน เธอเขียนเป็นอักษรแบบสิงข่าย ระยะห่างระหว่างอักษรเผยให้เห็นถึงความมั่นใจและพลิ้วไหว ขณะเขียนซิวเหยียนยังได้เหลือบมองอิ๋งจื่อจินเห็นเธอเขียนแค่ตัวเดียวก็หยุดจึงอดส่ายหน้าเล็กน้อยไม่ได้ ห้านาทีต่อมาซิวเหยียนถึงวางพู่กัน เธอเป่ากระดาษแล้วถึงหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายรูป อิ๋งจื่อจินเขียนแค่อักษรเดียวเขียนเสร็จสายตาของเธอก็กลับไปที่โทรทัศน์อีกครั้ง เถิงอวินเมิ่งหยิบโทรศัพท์ออกมาอย่างคล่องแคล่วจือจินฉันช่วยถ่ายนะ ตอนนี้ฉันจะเอาภาพเขียนอักษรของพวกเราอัปโหลดเข้าไปที่เว็บไซต์นี้ซิวเหยียนกดแชร์หน้าจอเพื่อให้แน่ใจว่าผู้ชมไลฟ์สดทุกคนจะสามารถมองเห็น เบบีเหยียนรีบอัปโหลดคะแนนออกนางถึงจะรู้ว่าใครเจ๋งกว่าใคร ฉันจะอัปโหลดเดี๋ยวนี้ค่ะซิวเหยียนยิ้มปลอบแฟนคลับทุกคนใจเย็นใจเย็นนะคะ จือจินเถิงอวินเมิ่งกระซิบถ้าเธอแพ้ก็ไม่เป็นไรนะยังไงซะซิวเหยียนก็ถือเป็นคนของสมาคมศิลปะอักษรพู่กันแห่งประเทศจีนไปครึ่งตัวแล้ว ซิวเหยียนเก่งจริง อิ๋งจื่อจินค่อยๆบิดขี้เกียจเดี๋ยวชนะฉันเลี้ยงข้าว เถิงอวินเมิ่ง เนื่องจากผลงานของทั้งสองคนถูกอัปโหลดขึ้นพร้อมกัน คะแนนจึงออกมาพร้อมกัน ซิวเหยียนจงใจเอาคะแนนของอิ๋งจื่อจินขึ้นก่อน เธอเลื่อนเมาส์กดตรงกรอบแสดงผลคะแนน ตัวเลขหนึ่งร้อยสีแดงเด้งขึ้นมาในเว็บไซต์ยังมีเสียงประกอบรื่นเริงให้ด้วย แฟนคลับที่ชมไลฟ์เงียบไปชั่วขณะ ตัวเลขหนึ่งร้อยนี้เป็นการตบหน้าพวกเขาอย่างจัง ภาพเขียนของเพื่อนอิงเจ๋งจริงด้วยซิวเหยียนยังคงยิ้มสีหน้าไม่เปลี่ยนแปลงฉันไม่ได้เรียนศิลปะเทียบกันไม่ได้แล้ว เธอกดดูคะแนนของตัวเอง ออกมาแค่แปดตัวเดียว ดนตรีรื่นเริงก็หยุดทันทีเสียงที่เข้ามาแทนที่คือเสียงซอแสนเศร้า เถิงอวินเมิ่งหลุดหัวเราะฮ่าฮ่า อิ๋งจื่อจินจับศีรษะ เซิ่งชิงถังถูกตั้งฉายาว่าตาแก่หัวรั้นใช่ว่าจะไม่มีเหตุผลจริงๆสินะ ขนาดในเว็บไซต์ยังทำแบบนี้ ซิวเหยียนมือสั่นรู้สึกเหลือเชื่อ ถ้าไม่ติดว่าเธอยังไลฟ์สดอยู่เธอคงโยนทิ้งไปแล้ว ตัวเลขแปดเหมือนเป็นมีดที่ทิ่มแทงสายตาของเธอ คราวก่อนเธอได้ถึงแปดสิบคะแนนอีกทั้งเธอก็ฝึกฝนมานานแม้แต่อาจารย์ของเธอยังถึงกับเอ่ยปากชมแล้วจะได้แค่แปดได้ยังไง ซิวเหยียนเกี่ยวผมไปทัดหลังหูพยายามคุมสติยิ้มอย่างไม่ถือสาระบบผิดพลาดแล้ว ฉันจะอัปโหลดใหม่นะคะ ขณะพูดเธอก็อัปโหลดภาพเขียนอักษรของตัวเองขึ้นไป สิบกว่าวินาทีต่อมาก็ปรากฏคะแนนแปดสิบห้า ซิวเหยียนโล่งอกยิ้มพลางพูดนี่ต่างหากคะแนนที่ถูกต้องฉันจะเอาภาพของเพื่อนอิงอัปโหลดอีกครั้งนะคะ เธอกดอัปโหลด คะแนนปรากฏขึ้นมาอย่างรวดเร็วยังคงเป็นหนึ่งร้อย เล็บของซิวเหยียนจิกเข้าไปในมือ แปดสิบห้ากับหนึ่งร้อยก็ไม่ได้ดูแย่เท่าแปดกับหนึ่งร้อย แต่ยังไม่ทันที่ซิวเหยียนจะรู้สึกโล่งอกอย่างสิ้นเชิงวินาทีถัดมาคะแนนของเธอก็เปลี่ยนไป จาก แปดสิบห้า กลายเป็น แปด อีกครั้ง ได้ยินเสียงซอแสนเศร้าอีกรอบ ข้อความเลื่อนบนหน้าจอไลฟ์สดไม่มีปรากฏพวกแฟนคลับพูดไม่ออกแม้แต่คำเดียว เห็นได้ชัดว่าไม่ใช่ระบบผิดพลาดแต่คะแนนของซิวเหยียนก็คือ แปด สุดท้ายคนที่ทำลายความเงียบขึ้นมาก็คือคนทั่วไปกับแอนตี้แฟนของซิวเหยียน ฉันก็เคยใช้เว็บนี้ระบบประเมินคะแนนของมันจะเป็นการเอามาเปรียบเทียบถ้าของใครเขียนได้ดีกว่าคะแนนของคนอื่นก็จะดิ่งลงเลย ห้าห้าสรุปว่าภาพเขียนของน้องคนสวยนี่ดีเกินไปก็เลยกดคะแนนของซิวเหยียนจนแทบไม่เหลือเลยเหลือแย่แล้วขำจะตายแล้ว เข้าใจแล้วแล้วน้องคนนั้นได้หนึ่งร้อยเพราะมันมีแค่หนึ่งร้อย งั้นงั้น และเทียบกับเธอก็ดีกว่าจริงอย่างว่านี่ถ้าน้องเขาตั้งใจเขียนซิวเหยียนไม่คู่ควรให้เอามาเทียบเลยหรือเปล่า เป็นดารารังแกคนธรรมดานึกไม่ถึงว่าจะเจอคนเก่งจริงเหวอไปเลยล่ะสิ แฟนคลับไปมั่นหน้ามาจากไหนคิดจะตบหน้าชาวบ้านเอาหน้าตัวเองให้รอดก่อนไหมจ๊ะ ต่อให้คนดูแลห้องไลฟ์จะพยายามลบข้อความเลื่อนกับคำต้องห้ามอย่างไม่หยุดหย่อนแล้วก็ยังควบคุมไม่ได้การไลฟ์สดให้แฟนคลับครั้งนี้เลยกลายเป็นสนามเยาะเย้ย พวกแฟนคลับรู้สึกอับอายยิ่งกว่าลืมไปแล้วว่ายังต้องพูดคุยกับซิวเหยียน ซิวเหยียนพับคอมพิวเตอร์ปิดดังปึ๊กความอดทนที่มีมานานในที่สุดก็หมดลง ไม่มากไม่น้อยเอาแค่ล้านเดียวพออิ๋งจือจินนั่งพิงโซฟาท่าทางเอื่อยเฉื่อยส่ง คิว อาร์ Code รับเงินไปให้แล้วโอนมาด้วยล่ะ ซิวเหยียนออกไปพร้อมสีหน้าบึ้งตึง ตอนออกมามือเธอยังสั่นอยู่ เถิงอวินเมิ่งถึงเริ่มได้สติกลับมา คนสวยที่แบกทีมของพวกเขาดูเหมือนจะมีฝีมือในการหาเงินด้วย เมื่อกลับถึงห้องตัวเองซิวเหยียนก็ปาแท่นฝนหมึกด้วยความโมโห เธอหายใจถี่เร็วหยิบโทรศัพท์มากดโทรออกฮัลโหลใช่ฉันเอง พรุ่งนี้พวกเราจะออกไปข้างนอก พอถึงเวลาฉันจะเรียกยายนั่นออกไป คอยดูสถานการณ์แล้วลงมือด้วย ไม่รู้ว่าปลายสายพูดอะไร ซิวเหยียนแสยะยิ้มไม่มีภูมิหลังแถมยังมาจากฮู่เฉิงในพวกเรามีใครบ้างที่ทำให้ยายนั่นหายไปอย่างไร้ร่องรอยไม่ได้เฟิงว่าถ้านายไม่เอาฉันจะติดต่อคนอื่นฉันเชื่อว่าพวกเพื่อนๆของนายต้องสนใจแน่ ไม่เอาหน้าคุณหนูซิวพอได้ยินแบบนี้เฟิงว่าก็ร้อนใจผมเอาเอางานดีขนาดนี้ต้องขอบคุณคุณหนูใหญ่นะครับที่นึกถึงผมก่อน บอกไว้ก่อนนะฉันแค่มีหน้าที่พาคนไปซิวเหยียนพูดเรื่องอื่นฉันไม่ยุ่งด้วย ครับคุณหนูพาคนมาก็พอเฟิงห้าพูดเรื่องแบบนี้ผมทำมาเยอะแล้วไม่มีทางทำคุณหนูเดือดร้อนอีกอย่าง ผมจะกล้าที่ไหนกัน ถึงแม้เฟิงว่าอยู่ตี้ตูก็ถือเป็นตระกูลที่มีชื่อเสียงแต่ก็สู้ตระกูลซิวไม่ได้ อย่าว่าแต่ซิวเหยียนส่งคนมาให้เขาเลยต่อให้มาขอความช่วยเหลือเฟิงห้าก็ต้องทำให้ได้ เขาดื่มเหล้าเปิดรูปภาพที่ซิวเหยียนส่งมาให้อวดคุณชายที่นั่งอยู่ข้างๆด้วยความภูมิใจพวกนายดูสิน้องคนนี้โคตรเด็ดเลยใช่ไหมล่ะ โอ้โหคุณชายเฟิงหามาจากไหนเนี่ยคุณชายที่อยู่ข้างๆตะลึงดาราคนไหน ไม่ใช่ใช่คนธรรมดาเฟิงฮว่าส่ายมือคุณหนูใหญ่ซิวบอกว่าจะส่งน้องคนนี้มาให้ฉัน ไว้เดี๋ยวฉันเบื่อแล้วจะยกให้พวกนายนะ ต้องอย่างนั้นสิคุณชายอีกคนยิ้มฉันก็อยากลองดูบ้างแต่ว่าคุณชายมู่คงไม่ยุ่งเรื่องแบบนี้ด้วยใช่ไหมล่ะ เขาหันไปมองมู่เฉินโจที่อยู่อีกด้านหนึ่งแกล้งแซวคุณชายมู่ของพวกเราอีกเดี๋ยวก็จะได้เป็นผู้สืบทอดตระกูลมู่แล้ว มู่เฉินโจกลับจ้องภาพนั้นเขม็งไม่พูดอะไร เฟิงฮว่าสังเกตเห็นสีหน้าของมู่เฉินโจที่เปลี่ยนไปเขาถึงกับส่างเมาคุณชายมู่รู้จักเหรือคนของนายเหรอ ถ้าเป็นคนที่มู่เฉินโจรู้จักเขาไม่กล้าแตะต้อง เขาล่วงเกินตระกูลซิลกับตระกูลมู่ไม่ได้ เขาหื่นก็จริงแต่รักชีวิตมากกว่า มู่เฉินโจค่อยๆผ่อนลมหายใจหันหน้าไปไม่รู้จักตามสบายเลย